สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านนะครับ วันนี้ TEDDY TV พาสปอยหนังสั้นเรื่อง Getting Fat in a Healthy Way เป็นหนังปี 2015 กับเรื่องราวของครอบครัวอาภัพที่ต้องพบเจอกับเหตุการณ์แรงโน้มถ่วงหยุดทำงานทำให้วัตถุน้ำหนักเบาทุกชนิดไม่เว้นแม้แต่มนุษย์ต้องลอยเคว้งคว้างขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศอย่างไร้ทางหลีกเลี่ยง เปิดเรื่องมาที่เด็กชายนามว่าคอนสแตนติน มีความสุขไปกับการเที่ยวเล่นกับครอบครัว สนุกสนานจนไม่ทันสังเกตเห็นถึงความผิดปกติของแรงโน้มถ่วงที่หยุดทำงานกระทันหัน ส่งผลให้สิ่งของน้ำหนักเบาทุกชนิดถูกดูดขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ไม่เว้นแม้แต่คอนสแตนตินและแม่ทว่าอาเตนาสผู้เป็นพ่อเหนี่ยวรั้งเอาไว้ได้ทัน แม่ที่ไม่อยากให้ลูกรักพลอยซวยไปด้วย ตัดสินใจปล่อยมือเป็นอิสระร่างเพียวบางจึงโบยบินขึ้นสู่น่านฟ้ายังหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผ่านชั้นบรรยากาศเอ็กโซเฟียจนออกสู่นอกโลก ท่ามกลางความเสียใจของอาเตนาสที่ต้องสูญเสียภรรยาสุดที่รักไปก่อนวัยอันควร 20 ปีต่อมา อาเตนาสยังคงติดอยู่กับฝันร้าย เขาตื่นมาพร้อมกับข่าวครบรอบโศกนาฏกรรมเมื่อครั้งก่อน ใช้ชีวิตอยู่ในอพาร์ตเมนต์ทรุดโทรมกับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนคอนสแตนติน ที่เติบโตเป็นหนุ่มหล่อ อุบัติเหตุครั้งนั้นเกิดจากการที่กระสวยอวกาศของอเมริการะเบิดครั้งใหญ่บนดวงจันทร์ ส่งผลให้รูปร่างบิดเบี้ยว และทำให้วงโคจรเปลี่ยนทิศทาง โลกเกิดความโกลาหลจากแรงโน้มถ่วงที่ผันผวน ส่งผลให้วัตถุที่มีน้ำหนักน้อยกว่า 120 กิโลกรัมลอยขึ้นไปในห้วงอวกาศทำให้สิ่งของทุกอย่างภายในบ้านถูกตรึงอยู่กับที่ โดยอาเตนาสมันเช็คผ่านเครื่องวัดแรงโน้มถ่วง เพื่อจะได้เตรียมตัวทันเวลา แต่ทว่าสายไปเสียแล้ว เพราะระหว่างกินข้าวทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินกว่าจะตั้งตัวได้ทัน ส่งผลให้ข้าวของภายในบ้าน รวมไปถึงลูกชายลอยติดเพดาน เพราะคอนสแตนตินมีน้ำหนักเพียง 60 กิโลกรัมเท่านั้น เหตุนี้เขาจึงถูกพ่อกักขัง ไม่ให้ออกไปไหนยาวนานกว่า 20 ปี แล้วอาเตนาสก็เปิดเครื่องควบคุมแรงโน้มถ่วงให้คงที่ทำให้ลูกชายกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างคนปกติอีกครั้ง ก่อนเก็บข้าวของที่กระจัดกระจายให้อยู่ที่เดิมเวลาต่อมาอาเตนาสชั่งน้ำหนักและพบว่าชีวิตตัวเองแขวนอยู่บนเส้นด้ายด้วยน้ำหนัก 120 กิโลกรัมพอดี ซึ่งหากลดลงกว่านี้ เขาจะต้องตกเป็นเหยื่อให้กับแรงโน้มถ่วง ที่พร้อมดูดร่างของเขาขึ้นสู่ห้วงอวกาศ ก็เลยใช้วิธีถ่วงน้ำหนักโดยลูกตุ่มใส่ไว้ในกระเป๋าตลอดเวลา เมื่ออาเตนัสออกไปทำงานเลี้ยงชีพคอนสแตนตินที่วันๆใช้ชีวิตอยู่แต่ในบ้าน ก็ได้หากิจกรรมทำแก้เซ็ง ก่อนเอากล้องส่องทางไกลมองผ่านหน้าต่างไปตามละแวกบ้าน จนเจอเข้ากับทหารอ้วนนายหนึ่ง ที่ถือกระเป๋าลอยในอากาศเพื่อมารอรถเมล์ทุกวัน จากนั้นก็เจอพ่อตัวเองกำลังพูดคุยกับหญิงสองคน ที่พาหมามาเดินเล่นด้วยสายจูงลอย รวมไปถึงคู่รักที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ฝั่งตรงข้าม แม้ว่าพวกเขาจะทะเลาะและเขวี้ยงปาสิ่งของใส่กัน แต่มันก็ลอยขึ้นที่สูง จนไม่ทำให้ฝ่ายใดบาดเจ็บอยู่ดี จากนั้นหญิงสองคนก็เริ่มนินทาอาเตนาสเมื่อเขาเดินออกไป ชายผู้นี้ทรมานลูกชายตัวเอง ด้วยการกักขังไว้ในคุก เขาไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้น คอนสแตนตินโตพอที่จะใช้ชีวิตด้วยสายจูงลอย เหมือนกับหมาของเราที่เห่าหอนอยู่เหนือหัว ชายหนุ่มอิจฉาผู้คนที่อยู่ข้างนอก เขาจึงประชดผู้เป็นพ่อด้วยการสร้างลานอาบแดดขนาดย่อมในห้องรับแขกเพื่ออาบแสงจากหลอดไฟภายในบ้าน ก่อนเปิดสารคดีริมชายหาด ฟังเสียงคลื่นเพื่อเสริมสร้างอารมณ์ จากนั้นก็สวมแว่นและทาครีมกันแดด ปล่อยร่างกายให้ซึมซับกับความสุขเล็กๆ แต่แล้วเสียงแตรรถที่ดังกังวาน ปลุกเขาจากอาการเคลิบเคลิ้มเมื่อคอนสแตนตินส่องดูจึงพบร่างของแอร์โฮสเตสอ้วนทรงเสน่ห์เธอเย้ายวนอีกฝ่ายด้วยการสยายผมให้บิดพริ้วไปตามสายลม ก่อนส่งยิ้มหวานและโบกมือทักทายอย่างเป็นมิตร หนุ่มขี้อายที่รู้ว่าถูกเห็นเขาทำให้เขาใจเต้นเร็วจนแทบระเบิดเป็นเสี่ยงๆเนื่องจากคอนสแตนตินไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับสาวหน้าไหนมาก่อน ตั้งแต่เขาจำความได้ มันจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรู้สึกดีๆ เขาเขียนข้อความทักทายใส่เศษกระดาษแต่ไม่มีความกล้าพอที่จะยื่นออกไปนอกหน้าต่างให้เธอเห็น จึงเลือกปล่อยผ่านจนเธอเดินหายลับตา เมื่ออาเตนาสกลับถึงบ้าน คอนสแตนตินเสิร์ฟอาหารที่เขาเตรียมไว้ให้ทว่ากลับถูกพ่อด่าผ้ากันเปื้อนที่เขาใส่มีไว้สำหรับผู้หญิง บังคับให้รีบเก็บมันที่เดิม แม้ชายหนุ่มจะแย้งว่าเพศไหนก็ใส่ได้ แต่ก็ไม่สามารถทนแรงกดดันของอาเตนาสที่ข่มเหงด้วยแววตาขุ่นเคือง เช้าวันรุ่งขึ้น ชายอ้วนชั่งน้ำหนักอีกครั้ง เพื่อจะได้ออกไปทำงานอย่างสบายใจไร้กังวล เขาไม่สบอารมณ์เท่าไหร่นัก เมื่อรู้ว่าน้ำหนักตัวเองลดลงเรื่อยๆ เมื่อคอนสแตนตินแน่ใจว่าผู้เป็นพ่อออกไปแล้ว นิตยสารสำหรับผู้ใหญ่จึงถูกหยิบมากองไว้ เมื่อเจอเล่มโปรดแล้วก็คลุมโปงด้วยผ้าห่มเพื่อดำดิ่งสู่ความตื่นเต้นเฉกเช่นเดียวกับทุกครั้งคอนสแตนตินจินตนาการรูปร่างและสัดส่วนของสาวอวบที่เขาเจอเมื่อวานผลจากการกระทำที่รุนแรงทำให้นิตยสารร่วงจากเตียงจนเกิดเสียงดังก่อกวนจึงหยิบมันขึ้นมาหวังเก็บเข้าทีทว่าดันเห็นข้อความหนึ่งที่กลายเป็นแรงบันดาลใจแก่ชายหนุ่มนั่นก็คือเพิ่มน้ำหนักสู่120 กิโลกรัมยังมีคุณภาพผลลัพธ์จากการถูกโฆษณาล้างสมองทำให้เขาสั่งเบอร์เกอร์จำนวนมากมานั่งยัดใส่ปากยัดลงไปโดยไม่สนใจว่ากระเพาะตัวเองเล็กนิดเดียวเมื่ออิ่มท้องจึงลองไปชั่งน้ำหนักและพบว่ามันสำเร็จคอนสแตนตินยิ้มแฉ่งเมื่อน้ำหนักทะลุไปถึง60 กว่ากิโลกรัมแล้วเป็นเวลาเดียวกับที่เขาได้ยินเสียงแตรที่คุ้นเคยชายหนุ่มรู้ดีว่าเสียงนั้นมาจากไหนจึงรีบเขียนแนะนำตัวเองลงกระดาษเพื่อทำความรู้จักกับอีกฝ่ายเล่นเอาสาวอ้วนที่เห็นใจเต้นไม่เป็นจังหวะดูเหมือนมันได้ก่อเกิดความรู้สึกดีๆเข้าเสียแล้วจึงไม่พ้นต้องมานั่งยัดเบอร์เกอร์อีกครั้งหวังให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นจนสามารถออกไปหาคนที่เขาแอบปลื้มได้ทว่าปริมาณอาหารที่มากเกินกว่าที่ท้องไส้จะรับไหวส่งผลให้ชายหนุ่มอาหารเป็นพิษอาเตนัสที่ทราบข่าวจึงรีบกลับมาดูอาการผู้เป็นลูกเมื่อหมอกลับออกไปคอนสแตนตินแสดงท่าทางไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัดรู้สึกผิดหวังที่ตัวเองไม่สามารถติดปีกโบยบินออกจากกรงแคบๆนี้ได้เมื่อพ่อของเขาออกไปทำงานในเช้าวันรุ่งขึ้นคอนสแตนตินที่ถ่ายเหลวนับ10 ครั้งจึงลองชั่งน้ำหนักดูและต้องพบกับความเฮงซวยเมื่อน้ำหนักตัวเองลดลงอยู่ที่50 กิโลกรัมแผนการแหกกฎจึงได้เริ่มต้นขึ้นเขาฝ่าฝืนคำสั่งผู้เป็นพ่อโดยคิดหาวิธีสารพัดที่จะออกไปข้างนอกท้ายที่สุดก็มัดตัวเองติดกับตู้เย็นซึ่งนับว่าเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมทว่าผู้เป็นพ่อที่กลับมาจากทำงานมองว่ามันเป็นวิธีการที่ยอดแย่อาเตนัสใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีขัดขวางความปรารถนาของลูกชายจนล้มเหลวไม่เป็นท่าก่อนขนข้าวของทุกอย่างที่สามารถใช้หลบหนีไปเก็บไว้ในห้องและปิดล็อกแน่นหนาเขาไม่ต้องการให้ลูกชายตัวเองประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนกับภรรยาสุดที่รักทว่าคอนสแตนตินไม่เห็นด้วยที่ถูกกีดกันจนไม่สามารถแสดงความรักให้กับหญิงผู้นั้นจึงระบายอารมณ์ด้วยการพังข้าวของในห้องจนอ่อนเปลี้ยเพลียแรงและเผลอหลับไปอาเตนัสที่ตามมาดูเพราะเสียงเอะอะจึงได้เกิดฉุกคิดบางอย่างขึ้นภายในใจหากเป็นแบบนี้ต่อไป คอนสแตนตินต้องเป็นเด็กเก็บกดและกลายเป็นบ้าแน่ๆถึงเวลาแล้วที่เขาต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องจึงกลับไปที่ห้องตัวเองเพื่อประดิษฐ์ของสิ่งหนึ่งความเหน็ดเหนื่อยทำให้เขาเผลอหลับไปจนฝันร้ายในนิมิตนั้นคอนสแตนตินลอยอยู่ในอากาศกำลังจะปล่อยมือเขาและโบยบินขึ้นไปบนฟ้าก่อนสะดุ้งตื่นและพบว่าข้าวของทุกอย่างลอยติดเพดานเนื่องจากฟิวส์ที่ขัดข้องของเครื่องควบคุมแรงโน้มถ่วงอย่างไรก็ตามอาเตนัสทำสำเร็จสิ่งประดิษฐ์ไม่ได้ลอยขึ้นตามที่เขาหวังไว้มันคือรองเท้าถ่วงน้ำหนักที่เขาสร้างขึ้นเพื่อลูกชายโดยเฉพาะ รุ่งเช้าขณะทั้งคู่ร่วมโต๊ะทานข้าวพ่อก็ได้นำรองเท้ามามอบให้เป็นของขวัญคอนสแตนตินบอกก็มันเป็นรองเท้าผู้หญิงแต่ถูกผู้เป็นพ่อแย้งว่าจะหญิงหรือชายก็ใส่ได้เหมือนกันก่อนยักคิ้วเป็นเชิงให้กำลังใจถึงเวลาแล้วที่ลูกจะได้โบยบินออกจากกรงแคบๆที่พ่อสร้างขึ้นลูกเป็นอิสระแล้วคอนสแตนตินอีกฝ่ายจึงลองสวมใส่และพบว่ามันยอดเยี่ยมพ่อที่รู้สึกก็มันยังไม่พอจึงเอาเป้สะพายหลังถ่วงน้ำหนักให้อีกใบจากนั้นก็ทดสอบด้วยการปิดเครื่องควบคุมแรงโน้มถ่วงซึ่งก็พบว่าคอนสแตนตินไม่ลอยขึ้นนั่นจึงทำให้ชายหนุ่มสามารถออกไปข้างนอกได้เป็นครั้งแรกท่ามกลางสายตาที่สอดส่องอย่างห่วงใยจากอาเตนาสและแน่นอนว่าสถานที่ที่ชายหนุ่มมุ่งไปนั่นก็คืออพาร์ตเมนต์ฝั่งตรงข้ามเพื่อพบเจอหญิงสาวที่ตัวเองหมายปองเธอจ้องมองชายหนุ่มจากระเบียงชั้นบนคอนสแตนตินที่เรียนรู้แรงโน้มถ่วงผ่านกล้องส่องทางไกลมานานกว่า 20 ปีจึงเลือกใช้ความเสี่ยงเป็นตัวผลักดันไปสู่เส้นชัยเขาปลดเปลื้องตุ้มน้ำหนักออกทั้งหมดท่ามกลางเสียงตะโกนเตือนของผู้เป็นพ่ออย่าทำอะไรบ้าๆนะคอนสแตนตินแล้วสิ่งเหนือความคาดหมายพลันบังเกิดเมื่อร่างของชายหนุ่มโบยบินสู่น่านฟ้าเขารู้ดีว่าตัวเองลอยไปไหนไม่ได้ไกลกว่านี้อีกแล้วเพราะหญิงสาวคนนั้นได้จับร่างของเขาเอาไว้ซึ่งก็เป็นข้อพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าหลังจากนี้ทั้งคู่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันโดยไม่มีใครคนใดคนหนึ่งยอมปล่อยมืออาเตนัสที่เฝ้ามองเหตุการณ์อยู่ห่างๆรู้สึกภูมิใจในความเฉียบแหลมของผู้เป็นลูกเขาขยิบตาให้รูปถ่ายภรรยาเป็นเชิงบอกว่าคุณเห็นแล้วใช่ไหมลูกของเราโบยบินได้อย่างสง่างามแล้วนะที่รักแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง Getting Fat in a Healthy Way หนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าชีวิตของคอนสแตนตินเทียบได้กับสุภาษิตนกน้อยในกรงทองที่มีความเพียบพร้อมทางด้านจิตใจ และสติปัญญาเฉียบแหลม แต่กลับอาภัพเรื่องอิสรภาพ ถูกตีกรอบให้อยู่ในกฎเกณฑ์ และอยู่ในสายตาของผู้ปกครองตลอดเวลา ขาดความเชื่อมั่นจากอาเตนาสผู้เป็นพ่อว่าหากลูกชายออกไปใช้ชีวิตสู่โลกภายนอก เขาจะสามารถประคับประคองตัวเองอยู่บนความโหดร้ายนั้นได้จริงๆหรือ ซึ่งคอนสแตนตินก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า พ่อของเขาคิดผิด เขาสามารถยืนหยัดเผชิญหน้ากับความเป็นจริงอันแสนโหดร้าย ได้ดีกว่าพ่อตัวเองเสียอีก Getting Fat in a Healthy Way กำกับและเขียนบทโดย เควักเอสเลนยัน ท้ายที่สุดคลิปสปอย เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณได้รับอรรถรสของหนังแบบผิวเผิน สามารถรับชมความรู้สึกของตัวละคร และความหลอนของบรรยากาศกับหนังต้นฉบับได้ทาง Getting Fat in the Healthy Way หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้หนังสยองขวัญ ก็อย่าลืมกดติดตามและแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมหลากหลายคอนเทนต์สุดหลอนก่อนใคร ติดตามอัปเดตข่าวสาร และพบปะพูดคุยเรื่องหนังได้ทาง Facebook ลุงเท็ดสปอยหนัง และแฟนเพจ TEDDY TV